คลิปวิดีโอนี้เป็นภาคบรรยายเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจในการทำงานเกี่ยวกับไฟล์ภาพ เนื่องจากว่าเรากำลังอยู่กับระบบดิจิตอลมันจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และก็ต้องยอมรับว่ามีคนอีกมากที่ไม่รู้รายละเอียด ผมถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าความรู้ตรงนี้จะช่วยให้คุณคงคุณภาพในทุกอนูของพิกเซลให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในสถานการณ์นั้นนะครับ เราจะเริ่มต้นกันด้วยการวิเคราะห์ภาพถ่ายหนึ่งใบนะครับ แล้วผมเนี่ยจะทำการดูดสีออกทั้งหมด ความเห็นของเราที่เห็นภาพตอนที่ไม่มีสี ก็คงจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วว่า มันมีจุดที่สว่างที่สุดนะครับ แล้วก็จุดที่มืดที่สุด จุดที่สว่างที่สุดจะเรียกว่าเป็นพิกเซลที่มีความขาวปลอดหรือขาวมากที่สุดของภาพนะครับ แล้วก็มืดที่สุดก็คือพิกเซลที่มีความดำสนิทนั่นแหละ ที่ต้องพูดกันว่าเป็นพิกเซลเพราะว่านี่คือเป็นไฟล์ภาพดิจิตอลเนาะมันมันเป็นจุดสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นส่วนประกอบทั้งหมดนะครับ ที่มีในภาพนะครับ ถ้าผมนำกลุ่มพิกเซลทั้งหมดมาเรียงใหม่นะครับ โดยที่ให้ตัวมืดที่สุดเนี่ยอยู่ชิดซ้ายนะครับ ในกรอบแล้วก็ส่วนที่สว่างที่สุดอยู่ชิดขวานะครับ เราก็จะอ่านข้อมูลทั้งหมดในรูปแบบของแผนภูมิฮิสโตแกรมได้นะครับ การไล่รายละเอียดจากมืดไปสว่างของภาพแต่ละภาพนั้นนะฮะจะดีได้แค่ไหนเราก็จะดูได้จากตรงนี้นี่แหละนะครับ แล้วก็จะเนียนตาได้แค่ไหน อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าจำนวนความลึกของค่าดิจิตอลแล้วล่ะนะครับ หรือว่าค่าบิต แปลเป็นภาษาให้เข้าใจง่ายๆก็ได้ เช่น ผมกำหนดกรอบที่แบ่งโซนออกเป็น สองร้อยห้าสิบหก โซนแล้วกัน โดยที่ส่วนที่ดำที่สุดจะอยู่ในโซนที่ศูนย์นะครับแล้วก็ส่วนที่สว่างที่สุดอยู่ในโซนที่ สองร้อยห้าสิบห้า เพราะว่าผมนับศูนย์ด้วยนะครับ มันก็เลยมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก โซนนะฮะ ในภาคการทำงานจริงจะถูกแบ่งออกเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ หรือว่า ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้า อย่างที่ผมกำลังยกตัวอย่างให้คุณเห็นนี่ก็ได้ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเข้าใจอะไรถึงระดับนั้นก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ขอให้รู้ว่าการเรียงข้อมูลในลักษณะที่ว่ามามันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นทีนี้คุณอาจจะสงสัยว่าทำงานง่ายขึ้นยังไง ลองดูตัวอย่างภาพถ่ายภาพหนึ่งที่มีการแสดงความสว่างของพิกเซลครบนะครับ ทั้ง สองร้อยห้าสิบหก โซน เปรียบเทียบกับภาพอีกภาพหนึ่งที่ไม่ครบ ผมจะไม่อธิบายอะไรคุณต่อละ คุณจะรู้ไหมล่ะว่าเพราะเหตุใดนะครับ ภาพที่สองจึงดูซีดและไม่เต็มอิ่มเหมือนภาพแรกที่คุณเห็นจากความรู้ที่ผมอธิบายคุณไปในตอนแรกครับ เหตุผลนั้นก็เป็นเพราะว่าข้อมูลในส่วนที่มืดที่สุดแล้วก็สว่างที่สุดของภาพไม่ได้เกิดขึ้นที่จุดเริ่มต้นของกรอบและจุดสิ้นสุดของกรอบยังไงล่ะครับ กล่าวคือความมืดสูงสุดของภาพที่สองนะครับไม่ได้เกิดขึ้นที่โซนศูนย์แล้วก็ข้อมูลที่สว่างที่สุดก็ไม่ได้มากพอที่จะไปจบลงที่โซน พฤติกรรมของภาพนี้ต่อให้เราไม่รู้เลยว่า ข้อมูลฮิสโตแกรมเนี่ยมันคือภาพอะไรใครใครถ่ายอะไรมาแต่มันแสดงข้อมูลแบบนี้มาเราก็คงจะพอเดามันได้ลางๆบ้างแหละว่ามันคง มันคงจะซีดๆเช่นภาพที่แบบ ถ่ายไฟย้อนมานะฮะหรือว่าภาพที่มีหมอกควันมาบดบังรายละเอียด การดึงไฟล์ภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ผู้เริ่มต้นแต่งภาพควรทราบเลยไม่ทราบไม่ได้นะครับ DozzDIY เนี่ย จะไม่ให้คุณผ่านไปได้เลยถ้าคุณไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ถ้าคุณไม่สามารถปรับแก้ไขโซนเหล่านี้ได้มันมันจะมีปัญหาสืบเนื่องไป ในองค์ความรู้ที่สูงกว่านี้ แบบขั้นบันไดเลยนะครับ ทำไมต้องทำได้ล่ะก็เพราะว่า สิ่งที่ไม่คาดคิดในหน้างานมันเกิดขึ้นได้เสมอครับเราจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมนะ เอาละและเรื่องการเตรียมพร้อมด้วยเครื่องมือแก้ไขความไม่ครบโซนที่ว่ามาเนี่ยมันมีทั้ง Lightroom และ Photoshop นะครับ ก็จะมีเครื่องมืออันนึงเรียกว่าเส้นโค้งปรับแต่งโทนภาพหรือที่เรียกกันว่า tone curve นั่นแหละนะครับ เราลองเอาความรู้ตรงที่ได้กล่าวไปในช่วงแรกเนี่ยมาลองประยุกต์ใช้ดูสิ ดูนะครับเพราะคุณเข้าใจแล้วเนาะวิธีการใช้งานนั้นง่ายมากเลยเส้นโค้งนะครับมันมีหน้าที่ในการรักษาดุลยภาพรักษาสมดุลภาพนะครับ จุดซ้ายล่างคือลิมิตความดำสุดของภาพนะครับแล้วก็จุดขวาบนคือลิมิตความขาวที่สุดของภาพ ทีนี้ถ้าเราเปิดภาพเมื่อกี้ออกมานะครับแล้วก็เรียกใช้เครื่องมือนี้นะ ให้ลองทำการลากแบบแนวนอนให้ลิมิตความดำสุดนะครับ ตรงกับจุดเริ่มต้นของรายละเอียดดำสุดของภาพนี้ นะครับที่มันปรากฏเป็นฮิสโตแกรมลางๆข้างหลังอะนะฮะพร้อมกับทำแบบเดียวกันที่จุดขาวสุดของภาพ ภาพถ่ายมันก็จะกลับมามีความชัดเจนและมองเห็นได้เต็มมิติอีกครั้งนะครับ มันก็ง่ายๆแค่นี้แหละคือเราไปกำหนดให้จุดดำสุดของภาพเนี่ยเริ่มต้นขึ้นใหม่ เริ่มต้นที่จุดที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับมันก็เท่ากับเป็นการดึงข้อมูลภาพให้ยืดขึ้นเนาะนะครับภาพมันถึงมองได้เต็มแบบนั้น แต่ผมก็อยากจะเตือนคุณเอาไว้สักหน่อยว่าควรตระหนักเอาไว้เสมอนะครับว่าการดึงไฟล์ภาพเนี่ย มันมีขีดจำกัด ถ้าคุณไปดึงมากเกินไป หรือไปดึงกับไฟล์ที่มีความยืดหยุ่นต่ำอย่างไฟล์ JPEG นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญคืออะไรครับสิ่งที่สำคัญก็คือ ผมอยากให้คุณให้ความสำคัญกับการเรียนรู้การควบคุมภาพให้ดีก่อนควบคุมบันทึกอะนะฮะ ว่าวัดแสงยังไงทำอะไรยังไงให้ได้ภาพต้นฉบับที่ดีมาก่อนเพราะว่าถ้าคุณบันทึก ทุกอย่างที่หน้างานมาได้ดีนะครับ เวลาแต่งภาพคุณก็จะไม่เหนื่อย